สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนกับผมวีรศักดิ์ขอบเขตครับคุณผู้ชมครับเรื่องของธุรกิจขนาดเล็กที่ต้องการที่จะเติบโตเป็นธุรกิจขนาดใหญ่การเริ่มต้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับปัจจุบันถ้าพูดถึงเรื่องของ SME คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามูลค่าของ SME ในบ้านเราเนี่ยคิดเป็นถึง 35.6% ของ GDP และมีมูลค่าทางเศรษฐกิจถึง 1.54 ล้านล้านบาท SME จากตัวเล็กๆเนี่ยแหละครับถ้ามัดรวมกันประกอบกันความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจจะได้จากกลุ่มนี้ถึง 35.6% ถือว่าไม่ใช่น้อยทีเดียวแต่ที่ผ่านมาเรามักจะเห็นปัญหาสำคัญอยู่เสมอคือว่า SME ตอนเวลาเริ่มต้นเนี่ยสำคัญแล้วนะครับแต่ว่าทำยังไงเริ่มต้นแล้วสามารถไปจนถึงปลายทางอย่างประสบความสำเร็จได้เราเห็นบางเจ้าบางรายที่เริ่ม SME ด้วยความสวยหรูด้วยความสวยงามแต่พอไปถึงกลางทางแล้วมันไปต่อไม่ไหวหรือว่าไปต่อแล้วเนี่ยมีแต่ขาดทุนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงด้วยดังนั้นที่ล้มหายตายจากไประหว่างทางค่อนข้างจะเยอะทีเดียวถือว่าเป็นโจทย์ท้าทายเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในโลกยุคปัจจุบันหลังโควิด -19 SME เริ่มกลับมามีบทบาทมากขึ้นแต่ต้องยอมรับว่าการกลับมามีบทบาททางเศรษฐกิจของกลุ่ม SME เนี่ยปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งคือการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่มีอยู่จำนวนมากเช่นเดียวกันทำยังไงจะปรับตัวเปลี่ยนแปลงแล้วก็พาตัวเองนั้นไปถึงตลอดรอดฝั่งจนประสบความสำเร็จของธุรกิจได้เราคุยครับในภาพรวมวันนี้ที่จะฝ่าด่านฟันฝ่าเรื่องของธุรกิจต่างๆจนประสบความสำเร็จให้มีความแข็งแกร่งของธุรกิจ SME กับท่านรองกรรมการผู้จัดการ SME D Bank ครับคุณชาตรีเวชสรณสุธีครับท่านรองสวัสดีครับ
สวัสดีครับวีรศักดิ์ครับ
กับต้องอย่างที่บอกไปว่า ถามว่ามูลค่าเยอะไหมเยอะ 35 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP แต่ถ้าถามว่าแล้วมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่เริ่มต้นแล้วสวยแล้วไปถึงจุดหมายปลายทางไม่ล้มหายตายจากไปอันนี้ก็เยอะเหมือนกันยังไงฮะท่านรองตรงนี้
ครับSME เนี่ยเขาเคยมีสถิตินะฮะคุยกันว่าเกิดมาแล้วภายใน3ปีเนี่ยถ้าไม่รอดเนี่ยก็จะ
ครับ
ร่วง นะครับ
ฮะ
100คนเนี่ยเวลาเกิดมาใหม่ปุ๊บมักจะร่วงไปสักครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ในช่วง3ปี
ครับ
นะครับแล้วที่ถ้ารอบจาก3ปีไปแล้วคราวนี้ก็จะไปของเขาไปเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่พอโควิดกลับเข้ามาปุ๊บเนี่ย
ฮะ
มันก็มีทั้งคนที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็เยอะ
ครับ
คนที่ไปแล้วก็ไม่ถึงฝั่งก็มากพอสมควร
ฮะ
นะครับโจทย์ก็คือกลับมาอยู่ตรงที่ว่าเอ๊ะแล้วเขาจะทำยังไงของเขาเนี่ยทำธุรกิจแบบไหนเนี่ยให้ไปให้รอดได้นะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่า SME เนี่ยเวลาทำปุ๊บเนี่ยคงไม่ได้มองแค่เรื่องของเม็ดเงินอย่างเดียว นะครับการทำธุรกิจ SME เนี่ยคือต้องมีเรื่องของกระบวนการที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพื่อให้เราอยู่รอดได้อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญครับ
ฮะคือกระบวนการในการพัฒนาตัวเองให้อยู่รอดได้อันนี้มันเหมือนฟังแล้วง่ายแต่มันจริงแล้วมันยากนะเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาคุณผู้ชมอย่างเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยหลายคนมักจะเริ่มแบบนี้นะเฮ้ยฉันชอบแบบนี้ต้องการแบบนี้ฉันเก่งทางด้านนี้ทำออกมาแล้วสวยโอ้ใครๆก็ชมแต่บางคนไม่ได้มองถึงแล้วตลาดจะเอาจากตรงไหนอันนี้ถูกไหมท่านรองครับ
ถูกเลยครับคุณวีรศักดิ์ครับประเด็นเนี้ยครับเวลาคนที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ฮะ
SME เนี่ยเวลาเกิดขึ้นมาปุ๊บอยากทำนู่นอยากทำนี่มักจะมองตัวเองก่อนฉันก็ผลิตข้าวแกงขายได้นะ
คือความอยากมาจากตัวเอง
ความอยากมาก่อนมาจากตัวเองก่อนเลยครับ
ฮะ ฮะ
ว่าฉันก็ทำนี่ได้นะแต่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะทำข้าวแกง ทำของซูวีเนียร์ออกมาขายเนี่ย ตลาดเขาต้องการหรือเปล่า ถ้าเราทำออกไปปุ๊บแล้วตลาดเขาไม่ต้องการมันก็กลายเป็นสต็อกเรา เราก็ขายออกไม่ได้
ฮะ
นะฮะแล้วเราจะพลิกยังไงให้อยู่รอดก่อนอื่น ใช่ครับท่านเป็นคนที่เก่งเรื่องผลิต
ครับ
ท่านรู้และเทคนิคผลิตเป็นยังไงทำอะไรยังไงปรุงแต่งอะไรยังไงแต่พอถึงเวลาที่เราจะออกสินค้าเรา กลับไป survey ตลาด กลับไปดูที่ว่าเอ๊ะของคนอื่นที่เขาขายในท้องตลาดเนี่ยหน้าตาเขาเป็นแบบไหนนะบรรจุภัณฑ์เป็นแบบไหนนะ
ฮะ
รูปลักษณ์สินค้าเขาดีไซน์เป็นแบบไหน นะครับ ชิ้นใหญ่เล็กขนาดไหน
ครับ
พอเราได้ตัวเรียก survey ตลาดเสร็จปุ๊บก็กลับมามองตัวเองสิ่งที่อยากทำ นะอ๋อสิ่งที่อยากทำยังไม่ใช่ก็ปรับ
แต่บางทีคนไม่คิดแบบนั้นไงท่านรองถูกไหมบางคนคิดบอกว่าเนี่ยอยากทำแบบเนี้ยมันมีเอกลักษณ์มันเป็นอะไรที่เป็น rare item บ้างอะไรเฉพาะตัวบ้างคือเอาแบบนี้ก่อนไม่ได้ดูตลาดก่อนไม่ survey ตลาดก่อนดังนั้นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มใหญ่ที่ล้มหายตายจากถูกไหมครับ
ถูกครับ
ฮะถ้าเราไปดูตลาดมาเสร็จปุ๊บแล้วเรามองว่านี่แหละคือสิ่งที่ตลาดอยากได้แบบนี้เราปรับได้ เรามีการที่จะทำอะไรให้มันเข้ากับตลาดได้ มันก็สามารถที่จะอยู่ได้ต่อ แต่ทีเนี้ยตลาดเนี้ยมันจะอยู่ระยะยาวหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
มันเป็นโจทย์เหมือนกันที่ท้าทายกันต่อฮะท่านรอง
ครับ ตรงโจทย์ตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยคืออย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนตัวเราเอง
ฮะ
นะครับว่าก่อนที่เราจะผลิตเราพยายามหาข้อมูลจากข้างนอก
อืม
นะครับที่เราเรียกว่า outside in คือเอาข้อมูลจากข้างนอกกลับเข้ามาข้างในแล้วปรับตัวเอง
เข้ามาไง ครับ อ่า
แล้วพอเราปรับตัวเองปุ๊บเราผลิตของขายได้ปุ๊บเราจะมีกำลังใจแล้วว่าอ๋อฉันได้ข้อมูลจากภายนอกมานะ
อืม
แล้วฉันก็มาผลิตของขาย
ฮะ
ของที่ขายออกไปได้ ไทป์ของ SME แบบนี้พอเกิดครั้งแรกมันจะเกิดครั้งที่2 ครั้งที่3เพราะสินค้าที่เราผลิตออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะแปรเปลี่ยนไปตามยุคสมัย
ครับ คือมันไม่นิ่งถูกไหมฮะ
มันไม่นิ่งครับมันก็จะเปลี่ยนไปตามวิถีชีวิต
ครับ
ของสังคมผู้บริโภคซึ่งมันมีการเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา
แต่การเคลื่อนตัวการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแต่ความต้องการของผู้บริโภคอันเนี้ยมันก็เปลี่ยนแปลงแล้วบางครั้งมันเร็วเกินไปการปรับตัวถ้ามันช้าเนี่ยอันนี้มันตกเลยนะ
ครับ
มันเอาเลยทันทีนะท่านรองฮะเรามีองค์ความรู้เนี่ยองค์ความรู้เป็นส่วนสำคัญการที่เราจะทำธุรกิจอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องมีองค์ความรู้องค์ความรู้ที่เรามีคือสิ่งที่เราจะผลิต2องค์ความรู้ด้านการตลาดที่ท่านรองเน้นย้ำกับคุณผู้ชมอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะใครที่คิดจะเป็นผู้ประกอบการเสร็จปุ๊บเนี่ยองค์ความรู้มันต้องไม่หยุดนิ่งด้วย
ใช่ครับ ครับ
ฮะ
เช่นใช่ครับอย่างกรณีของ SME Development Bank เนี่ยเราคลุกคลีอยู่กับ SME ไทยเนี่ยมาเป็นระยะเวลา 20 ปีแล้ว
ครับ
เราจะเห็นตั้งแต่รุ่นแรกๆที่มาอยู่กับเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
พอตอนนี้เทคโนโลยี นะครับสิ่งแวดล้อมเรื่องของความยั่งยืนทั้งหลายแหล่เนี่ยเริ่มวิ่งเข้ามาหาในเศรษฐกิจในยุคปัจจุบัน
อืม
SME Development Bank ซึ่งมีหน้าที่ในเรื่องของการให้สินเชื่อ
ครับ
อย่างที่ผมเคยเรียนว่าการให้สินเชื่อเนี่ยหรือให้เงินอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ทำให้กิจการ SME รอด
อ่า
เงินต้องไปคู่กับความรู้เพื่อไปแนะนำ
ใช่
SME
ครับ
อดีตเราก็จัดอบรมสัมมนาเป็นแบบออฟไลน์
อืม
พอเทคโนโลยีมาปุ๊บแบงก์เองก็เปลี่ยนตัวนะครับ
ฮะ
ปรับตัวเราจัดสัมมนาเป็นแบบออนไลน์ด้วยเหมือนกัน
ครับ
แล้วออนไลน์ของเราก็จะเป็นหลักสูตรที่พยายามไปบอกให้ SME เปลี่ยนตัวเองเหมือนกันว่าวันนี้การค้าขายเนี่ยมันอยู่บนโลกออนไลน์แล้ว
อืม
ท่านจะขายแบบ onsite อย่างเดียวมีหน้าบ้านมีหน้าร้านโชว์รูมอย่างเดียวอาจจะไม่ได้
ฮะ
นะฮะท่านอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเป็นหลักสูตรออนไลน์หรือไปมาขายบนออนไลน์มากขึ้น นะครับอันนั้นคือสิ่งที่แบงค์พยายาม
อืม
lead ผู้ประกอบการบอกว่าการทำธุรกิจเนี่ยเทคโนโลยีมา
อืม
ตลาดมาเทคโนโลยีเปลี่ยนท่านอาจจะต้องขายของไป
ฮะ
มีหน้าร้านด้วยมีการขายของบนออนไลน์มากขึ้นด้วยนะครับ ตัวธนาคารเองเนี่ยก็เลยมีการจัดในเรื่องของการพัฒนาผู้ประกอบการเนี่ยออกมาหลากหลายรูปแบบให้ไปเรียกว่า
ครับ
match กับตัว SME ในแต่ละกลุ่ม คุณวีรศักดิ์จะเห็นภาพนะครับว่า SME เนี่ยมันก็มี ตัวที่เป็นฐานรากใหญ่เราเนี่ย
ฮะ
คือไมโครซึ่งมีจำนวนรายอยู่ประมาณเกือบๆเป็น 2-3 ล้านรายเลยนะฮะ
ครับ
แล้วตรงแท่นกลางของพีระมิดเนี่ยมันก็คือ small size
ครับ
นะครับแล้วก็ท่อนบนของพีระมิดก็จะเป็น medium size
อืม
ตัวไมโครเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้ประกอบการที่เพิ่งเริ่มเกิดขึ้นมาใหม่ๆหรือเกิดมาแล้วก็ยังกระพ้องกระแพงเจอทิศทางเศรษฐกิจเจอกระแสลมมาปุ๊บก็อ่อนแอ
ครับ อืม ฮะ
นะครับพวกนี้ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลา มาอบรมมาพัฒนาทีไรพวกนี้ก็จะมาในเรื่องของการตลาด เรื่องของการเข้าสู่แหล่งทุนแบงก์เองก็จะจัดหลักสูตรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ที่เป็นเรื่องของการพัฒนาผู้ประกอบการที่ไปบอกเขาว่า ท่านจะขายของยังไงผลิตภัณฑ์ท่านควรจะดีไซน์เป็นรูปแบบหน้าตาไหน
อืม
นะครับเพื่อออกมาขายให้ได้นะครับหรือบางคนมีปัญหาเรื่องการเงินเราก็จะจัดหลักสูตรที่บอกว่าท่านจะควรจะเขียนแผนธุรกิจแบบไหนนะครับเพื่อให้เข้าสู่แหล่งทุนได้
ฮะ อืม อืม
เป็นการแนะนำท่านควรจะทำบัญชีอย่างไร
ครับ
ง่ายๆนะ เพื่อเก็บข้อมูลตัวเลขให้กับทางธนาคารนะครับและธนาคารก็จะได้เอาข้อมูลทางบัญชีเนี่ยไปพิจารณาในเรื่องของการให้สินเชื่ออันนี้จะเป็นหลักสูตรสำหรับตัวไมโคร
ครับ
นะครับ ถัดมาถ้าเป็นตัว ที่เป็น small size
สมอ
นะฮะ small size เนี่ย ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนิติบุคคลแล้ว ระบบบัญชีเริ่มมีมาตรฐานแล้ว
อืม อ่า ฮะ
นะครับยอดขายก็เริ่มมีมาเพิ่มมากขึ้นแล้ว
อืม
โจทย์ก็มาถามว่าแล้วคนกลุ่มนี้เขาต้องการงานพัฒนาแบบไหน
อืม
ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะมองสินค้าที่ไปในเชิงที่เป็นนวัตกรรมมากขึ้น
ครับ
มองช่องทางการขายอะไรที่ใหม่ๆมากขึ้น มองธุรกิจไปในลักษณะที่เริ่มจะเข้าไป เรื่องของการ ลดโลกร้อน
อืม
นะครับเรื่องของ BCG โมเดลมากขึ้น
อืม
นะครับงั้นแบงก์ก็จะจัดหลักสูตรอย่างเงี้ยเข้าไปประกบเตรียมความรู้ปูพื้นฐานให้กับกลุ่มที่เป็น
ครับ
small size แต่ถ้าไปเป็น medium size
อืม
ซึ่งพวกนี้ยอดขายเป็นหลักร้อยล้านแล้ว
ฮะ
นะครับทำธุรกิจปุ๊บเนี่ยบางทีไม่ได้อยู่แค่ในประเทศ เขาก็จะมีสินค้าเขาส่งออกไปต่างประเทศ
อืม ส่งออกละ ครับ
อย่างเช่นเราส่งออกไปยุโรปเนี่ยยุโรปนี่
ฮะ
concern มากบอกว่าสินค้าท่านน่ะทำลายสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า
อ่า เขามีสแกน QR code
ช่วยเหลือ ชุมชนหรือเปล่าใช่ฮะ
อ่า ดูต้นทางด้วยถูกไหมว่ามายังไงที่มาที่ไป
ใช่ครับเราลงลึกมากเลย
กับ
ครับงั้นคนที่ทำธุรกิจกลุ่ม medium size เนี่ยก็จะไปสนใจในเรื่องของ ESG คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อืม อืม
Environment Social
ครับ
Governance นะครับก็จะมา
อ่า
training หรือจะจัดหลักสูตรพวกนี้ออกมาในการที่จะเข้าไปดูแลเขา
ครับ
นะครับคราวนี้ตอนที่เราจัดหลักสูตรพวกนี้ออกมาแล้วเนี่ยบางครั้งพอเขาได้รับการพัฒนาในแต่ละเรื่องเสร็จปุ๊บ การพัฒนาเนี่ยมันมาคู่กับการลงทุน
อืม
เช่น พอบอกว่าฉันอยากจะพัฒนาสินค้าแหมแต่เงินไม่มี
ครับ
อยากได้เงินจังเลยทำยังไงดีเราก็ต้องมีโปรแกรมอีกด้านหนึ่งหรือผลิตภัณฑ์อีกด้านหนึ่งที่เราเอาไว้มาดูแลลูกค้าก็คือสินเชื่อ
อืม ฮะ อืม
นะครับถ้าเป็นกลุ่มไมโคร กลุ่มไมโครคือกลุ่มที่เป็นรายเล็กรายน้อย
ฮะแต่เป็นฐานรากที่สำคัญเลยนะฮะ
ฐานรากสำคัญ2ล้านกว่าราย
ฮะ
นะฮะวันนี้ไมโครก็จะเจอปัญหาเยอะว่าเข้าสู่แหล่งทุนยาก
อืม
หาตังค์ที่จะมาพัฒนาสินค้าก็ลำบาก
ฮะ อืม
หาเงินมาหมุนเวียนก็ยากหาไม่ได้ก็ไปหาจาก
ครับ
หยิบยืมจากข้างนอกระบบ
นอกระบบเหรอ ฮะ เรื่องหนักนะเรื่องนี้
ซึ่ง นอกหนักครับหนักมากเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดอกเบี้ยนอกระบบเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องวิ่งไปอย่างที่เรารู้ๆกันก็
ฮะ อืม
2-3% ต่อเดือน
ฮะ ฮะ
ปีหนึ่งหมายความว่าเขาต้อง ไปใช้ดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบประมาณสัก 36% ผลิตของมา หักต้นทุนเจอดอกเบี้ย ท้ายที่สุดแล้วทำปุ๊บไม่เหลืออะไรเลย
แทบไม่เหลือเลยนะ ครับ
นะครับ ถ้ากลุ่มไมโครอยากทำแบบนี้แบงก์เองก็มีผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่เราเรียกว่าไมโครสินเชื่อไมโคร
อืม
ออกมาเตรียมรองรับ
ล่าสุดนี้ไมโครโอเคถูกไหมฮะเห็นวงเงินรวม500ล้านบาท
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
วงเงินสูงสุดต่อรายคือไม่เกิน 500,000 บาทที่ตอนนี้เปิดคำขอคำกู้แล้วไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันด้วยถึง 30 ธันวาคมนี้66ที่อยากจะเน้นตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่ากว่าที่เราจะไปถึงแท่งกลางของพีระมิดที่เป็น
ครับ ใช่ครับ ครับ
small ได้เนี่ยกลุ่มเล็กๆเนี่ยแหละฮะเป็นจุดที่ถือว่า หลายคนน่ะเริ่มอยากจะเริ่มอยากมีความตั้งใจจะเป็นผู้ประกอบกิจการเป็นเจ้าของกิจการก็จริงแต่พอไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันไปไม่ไหวมันไปไม่ทำยังไงมันไม่ก้าวขึ้นพ้นจากคำว่าไมโครตรงนี้แล้วไป small ได้สักทีเนี่ยฮะมันเป็นจุดที่เราจะตอบโจทย์นี้นะฮะเพราะว่าแบงค์เนี่ยถ้าให้กู้ไปแล้วเนี่ยสุดท้ายเขาไปพัฒนาต่อได้ไม่ได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็น NPL เป็นหนี้เสียซึ่งปริมาณไม่ใช่น้อยๆเลยตรงเนี้ย
ครับ ครับ
เราทำยังไงดีฮะส่วนสำคัญที่เราจะช่วยผู้ประกอบการได้
ครับ ครับ ส่วนที่เรากลับมาก็คือว่าหนึ่งคืองานพัฒนาลูกค้าเรา
ครับ
นะครับ ถ้างานพัฒนาลูกค้าเราเนี่ยคนที่เป็นไมโครนะครับแล้วเราดูการให้สินเชื่อดูอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะมีโปรแกรมอย่างที่ โปรแกรมอบรมโปรแกรมสัมมนาซึ่งมีทั้งออนไลน์ on-site
อืม
นะครับตัวอีกตัวหนึ่งที่เรามีคือ ระบบโค้ช
อ่า
ซึ่งเราเรียกว่า SME D Coach
ครับ
นะครับโค้ชเหล่านี้ก็จะคอยให้คำแนะนำปรึกษา
อืม
อดีตเนี่ยมันเทคโนโลยีมันมาไม่ถึงเราต้องส่งโค้ชเราไปในพื้นที่
ฮะ อ่า
ไมโครก็มีตั้งหลายรายโน้ตเป็นล้าน่เราก็วิ่งไปไม่ถึงตอนนี้แบงก์เองก็เปลี่ยนเราสร้างระบบที่เราเรียกว่าเป็นระบบ
ใช อืม
LMS
ฮะ
คือเป็นระบบที่เก็บ Data ลูกค้าตั้งแต่ Day 1 เลยนะฮะที่ท่านมาติดต่อเราเหมือนถ้าพูดง่ายๆถ้าเป็นคนไข้ก็คือเป็นระเบียนคนไข้
อืม ฮะ
เป็นระเบียนคนไข้เก็บข้อมูลไว้ว่า
อ่า ตั้งแต่วันเริ่มมารักษาเนี่ยนะฮะ
เอ๊ะ คุณวีรศักดิ์เนี่ยเข้ามากับเราเนี่ยเริ่มต้นอาการเป็นยังไง
ครับ อืม
นะฮะวันนี้หมอให้คำแนะนำแบบไหน
ครับ
นะครับโอ้ร่างกายแข็งแรงแล้วนะอ๋อตอนนี้ต้องเติมด้วยสารเคมีหรืออะไรต่างๆเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นโค้ชเหล่านี้จะประกบให้คำแนะนำไปตลอด
นะ จริงๆแล้วคือถ้ามันมีตัวอย่างแสดงให้เห็นอย่างกลุ่มที่เป็นไมโครแล้วพัฒนาตัวเป็น
นะครับ
small และสุดท้ายกลายเป็น medium ได้เนี่ยถ้ามันมีตัวอย่างชัดเจนอันนี้พอมีตัวอย่างไหมที่ SME เนี่ย
โอเค มีครับ ยินดีเลยครับผมลองเล่าตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างนะฮะให้ฟังจริงๆมีเยอะหลายเคส
ฮะ ครับ อืม
เคสหนึ่งเนี่ยก็เป็นธุรกิจเล็กๆนะครับในอดีต
ฮะ
ตอนนี้ไม่เล็กแล้ว นะครับจุดเริ่มต้นเขาเนี่ยครับ คุณวิศักดิ์ถ้าไปที่ฉะเชิงเทรา
จากเชียงเทราอ่ะไม่ไกลไม่ไกล
ซึ่งก็จะมีขนมกินของกินเยอะแยะไปหมดเลยแต่ตัวหนึ่งเนี่ยที่เวลาเราไปถึงปุ๊บเรามักจะนึกถึงชิฟฟ่อน
ครับ
เค้กสามเหลี่ยม
อ๋อ ใช่
นิ่มๆนะฮะชิฟฟ่อน
ครับ อืม
นะครับซึ่งก็เป็นสินค้าที่บอกว่าเนี่ย แปดริ้วเนี่ยนะครับมีเค้กดี
อืม
มีชิฟฟ่อนดี
ฮะ
ก็จะมีอยู่สัก 2-3 เจ้าหรือหลายเจ้า
อืม
เรามีลูกค้าเรารายหนึ่งเริ่มต้นจากธุรกิจเล็กๆเลยนะฮะเป็นห้องแถวทำกันอยู่3คนพี่น้องนะครับธุรกิจเขาชื่อ บ้านอุ๋ม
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 ชื่ออุ๋มเนี่ยนะฮะฮะ
ชื่ออุ๋มเลยครับ นะครับคือเอาชื่อน้องสาวมาตั้ง
ครับ
นะครับเขาเป็นคนเขามีครอบครัวเขาเนี่ยมี3คนพี่น้องก็จะเอาชื่อน้องสาวมาตั้งเป็นตัวธุรกิจ
อืม ฮะ
แต่เริ่มต้นเนี่ยจากมีหน้าร้านเล็กๆผลิตขนม ชิฟฟ่อนเนี่ยขาย
ครับ
ก็ขายกันแบบธรรมดาธรรมดามีไม่กี่รสชาตินะครับดีบ้างไม่ดีบ้างก็ตามกระแส
อืม ฮะ
นะฮะแต่พอเข้ามาอบรมเรื่องการเขียนแผนธุรกิจวิธีการโตของธุรกิจเขาก็ค่อยๆโตธุรกิจเข้ามาเรื่อยๆพอโตธุรกิจสร้างโรงงานมาใหญ่โตปั๊บเจอโควิดเข้าไปปังปั๊บ
อืม ครับ โอ้โห
ก็เหนื่อย
ฮะ
นะฮะพอเหนื่อยปุ๊บแบงก์ก็เข้าไปช่วยดูแล นะฮะให้คำแนะนำกลับเข้ามาปรับหลักสูตร ตัวแผนธุรกิจที่วางไว้ก็ต้องมารีวิวกันใหม่ ว่าเอ๊ะ
อืม
จากเนี้ยเรามีโรงงานใหญ่ขนาดนี้แล้วเนาะมีภาระโรงงานที่จะต้องทำแล้วให้มันมีกำไรไปชดเชยโรงงานตัวธุรกิจควรจะต้องเปลี่ยนยังไงนะครับ
ฮะ
ก็ต้องปรับไปอยู่สู่ในอีกเรื่องละคือแทนที่จะมีหน้าร้านขายอยู่แค่ไม่กี่ร้าน
อืม ครับ
ต้องอาจจะออกไปในรูปของแฟรนไชส์
ก็คือส่งออกไปต่างๆเนี่ยนะฮะฮะ
ส่งออกไปต่างๆครับออกไปอยู่ในรูปของธุรกิจแฟรนไชส์มากขึ้น
ครับ
ตัวนี้จะเห็นเลยครับว่าขนาดคนที่โตจากธุรกิจห้องแถวเล็กๆมีแค่หน้าห้องเดียว
อืม
นะครับใช้เวลาอยู่ประมาณสัก10 ปีนะครับก็จากธุรกิจห้องเดียวก็ขยายเป็น2ห้อง3ห้องแล้วจาก3ห้องปุ๊บก็เริ่มมีโรงงานเป็นของตัวเองแต่พอมีโรงงานเป็นของตัวเองปุ๊บเนี่ยสถานการณ์ปัจจัยภายนอกวิ่งเข้ามากระทบก็ทำให้ตัวเขาเองเปลี่ยนแปลงอีกคือมีภาระที่ไปจะไม่ไหว
อืม ฮะ
นะครับแต่พอมีโค้ชมีอะไรเข้าไปช่วยกันดูช่วยกันแลปั๊บก็จะพลิกตัวเองกลับขึ้นมาได้ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ
อืม
ตอนนี้ยอดขายก็แตะเกือบ100 ล้านแล้ว
โอ้ฮะแต่คือ อยากจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาต้องรับรู้ถึงสถานการณ์ความเป็นจริงของตัวเองด้วยนะว่าสถานการณ์ตัวนี้เป็นยังไงถูกไหมฮะมีปัญหาอะไรแล้วจะแก้ปัญหาอย่างไรสำคัญคือการแก้ปัญหาที่ถูกต้องการมีแนวทางที่ถูกต้อง
ครับ ครับ ครับ
และมีเงินทุนในการ support นี่แหละมันคือสิ่งสำคัญมากๆหลายๆคนที่ไปไม่ถึงเพราะว่าคือเขาเรียกว่าสายป่านไม่ยาวอะท่านรอง เป็นแบบนี้กรณีแบบนี้อะสมมติว่าคนคนหนึ่งจะเริ่มต้นทำธุรกิจเลยสักธุรกิจหนึ่งเนี่ย
ครับ
เดินเข้าไปหาในส่วนของ SME เนี่ย
SME
เราจะแนะนำแล้วก่อนดีกว่าจะไปอยากจะไปอย่างชิฟฟ่อนที่แปดริ้วฉะเชิงเทราแบบนี้
โอเค อันดับแรกเราจะถามหาว่าท่านถนัดอะไรก่อน นะฮะสิ่งแรกเลยคือหนึ่งท่านต้องถนัดอะไรก่อน
ฮะ ครับ
ถ้าบอกว่าเราถนัด ทำข้าวแกงขาย
อืม
นะครับเราจะถามต่อว่า รักไหม รักอาชีพทำข้าวแกงไหม นะฮะเพราะเวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ยเราต้องรักมันนะ
ฮะ ก็ว่ารักนี่ก็ทำมาตั้งแต่กี่ชั่วอายุคนละอะไร
ฮะ นะฮะ
ในครอบครัวนี่ทำมาตลอดขายข้าวแกงมาตลอดแบบนี้แล้วก็ไปไงต่อฮะ
โอเคฮะ คราวนี้พอเรารักปุ๊บถ้าชอบแล้วปั๊บเนี่ยฮะสิ่งถัดมาก็คือว่า ลองได้เอาของเราเนี่ย ไป test ตลาดแล้วหรือยัง นะฮะอันดับแรกเลยคือต้องเอาของที่เราทำอยู่ครับ
ฮะ ครับ
สิ่งที่เราชอบเรารัก นะครับอันนี้สำหรับคนเริ่มต้นเลยนะ
อืม
ได้ลองเอาไป test ตลาดการไป test ตลาดเช่นการจะไปให้เพื่อนชิม
อืม
การเอาไปให้ญาติโกโหติกาชิม
ฮะ
แต่ส่วนใหญ่คนพวกนี้ได้ชิมของฟรีปุ๊บส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเฮ้ยมันอร่อย
ใช่ของฟรีไง
ใช่ของฟรีนะฮะคราวนี้ก็ต้องมาเริ่มต้นที่เรื่องของการขายด้วย
ครับ
นะครับหรือ survey อย่างที่ผมว่าเมื่อกี้ survey มาเสร็จปุ๊บก็เอากลับมาพัฒนาตัวเอง
อืม อืม
นะครับ พอขายไปได้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเราเริ่มมีรายได้กลับเข้ามาอย่าเพิ่งรีบใจร้อนกับการลงทุน SME หลายๆรายส่วนใหญ่ที่เป็นไมโครเสียหายคือว่าพอเริ่มขายได้ปุ๊บมักจะเริ่มก้าวขาเร็วขึ้น
ฮะ
มี 1 ล้านจะไป2
อืม
ล้าน3 ล้านท่านต้องพยายามทำเรื่องการเงินให้แข็งแรง
ฮะ
นะครับการเงินให้แข็งแรงคือ
อืม
ดีดลูกคิดเลยครับว่าวันนี้ขายได้เท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่เงินบางส่วนเอาหมุนเวียนในกิจการเงินบางส่วนเนี่ยอยากให้หยอดกระปุกเก็บไว้เป็นทุน
ฮะ อืม ไว้ใช้หนี้ด้วยนะ
ไว้เอาตอนสมมติตอนแรกยังไม่กู้
อ๋อ
เอาเป็นทุนก่อน
อ่ะ
นะพอเป็นทุนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
อืม
วันหนึ่งที่ท่านอยากจะขยายตอนจุดนั้นเนี่ยท่านอาจจะมาขอกู้หรือมาขอสนับสนุนสินเชื่อธนาคารท่านก็จะมีทุนของท่านส่วนหนึ่ง
อืม
ขอทุนจากธนาคารส่วนหนึ่งอันนี้ความเสี่ยงจะน้อยมาก
ฮะ ครับ
นะครับ
คือมันต้องเริ่มแบบนี้นะฮะ
ครับ
ก่อนที่เราจะมีกิจการที่ใหญ่โตมันต้องเริ่มไต่จากเล็กๆอย่างที่ท่านบอกว่าลองผิดลองถูกลองให้คนชิมดูซิการตลาดมันไปไหวไหมแล้วพอเริ่มขยายกิจการทีเนี้ยสิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่มันต้องเปลี่ยนรู้ไปตลอดแล้วมันไม่ได้หยุดและสำคัญณขณะนี้แน่นอนว่าโลกของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องผลิตภัณฑ์ต่างๆของ
ครับ ครับ
SME D-Bank เองเนี่ยมันก็ต้องตอบโจทย์ในตรงนี้เหมือนกันการที่แนะนำผู้ประกอบการทำอย่างไรให้อยู่รอดในเรื่องของสิ่งที่เกี่ยวกับ มองมุมอนาคตเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน
ครับ
ตรงนี้ SME มีนโยบายหรือมีทิศทางไงที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการต่อเนี่ย
การส่งเสริมผู้ประกอบการเราเรียกว่าการพัฒนาลูกค้าของเราเนี่ยเรายังคงทำในรูปแบบเดิมซึ่งเราเรียกว่า ongoing เดิมคือมีหลักสูตรการพัฒนาอบรมด้าน marketing ด้าน
ฮะ อ่าฮะ
finance
อืม
แล้วการทำงานของเราเราก็ทำร่วมกับพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมหรือภาคเอกชนหอการค้าสภาอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้เราคงทำร่วมกันแบบเดิมธีมหัวข้อก็ยังคงเน้นเรื่องของ marketing เรื่องของ finance เรื่องของการจัดการแต่สิ่งที่เราจะเพิ่มเติมในอนาคตเนี่ยก็คงจะเน้นเรื่องของเทคโนโลยี
อืม ครับ
นะครับที่ผสมผสานกับเรื่องการตลาด แล้วก็เอาเรื่องนี้ถ่ายลงไปให้กับ SME ได้มีความรู้มากขึ้น
อืม
อีกเรื่องหนึ่งอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นี้ครับว่ากระแส ของโลกเนี่ยมันมาเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของความยั่งยืนของธุรกิจ
อ่า ฮะ
ตัวนี้ก็ต้องเริ่มเอากลับเข้ามาใส่ในตัวธุรกิจของ SME ให้เขามีความรู้ตั้งแต่ต้นเนาะ
อืม
แต่รายไหนที่พร้อมก็ทำไปก่อนรายไหนที่ยังไม่พร้อมอย่างน้อยมีโน้ตฮาวมีองค์ความรู้ติดตัวเองไว้ก่อนอันนี้ก็เป็นการปูพื้นไว้อันนี้คือเรื่องแรกที่เกี่ยวข้องกับงานพัฒนาที่เราทำ
ฮะ ครับ
นะครับ ในมุมของสิ่งที่เราจะทำในอนาคตจริงๆทำแล้วด้วยซ้ำไปนะครับในด้านของสินเชื่อเมื่อกี้เราบอกว่าเฮ้ยเราอยากได้หรือเราอยากเห็นผู้ประกอบการที่จะไปดูเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
ดูเรื่องของ BCG เราเองก็เตรียม Product สินเชื่อนะครับที่จะไปรองรับคนที่อยากจะทำเรื่อง BCG
อืม
เช่นอยากจะค่าไฟแพงเนาะเราอยากจะติด
ฮะ
solar roof
อ่า
เราก็มีสินเชื่อสำหรับไปตอบโจทย์คนที่อยากจะ
ครับ
ติดตั้ง solar roof นะครับอันนี้ก็เป็น Green Economy
อืม
นะครับ คนที่อยากจะทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเราก็มีสินเชื่อที่เป็น ESG อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่ง เวลาเราทำเรื่องพวกนี้เนี่ยต้องเรียนครับว่าอัตราดอกเบี้ยในท้องตลาดตอนนี้เดี๋ยวตลาดดอกเบี้ยอยู่ในทิศทางขาขึ้น
ใช่
นะครับแบงก์เนี่ยด้วยความที่เป็น development bank และเป็นสถาบันการเงินของรัฐ
ครับ
เราขึ้นก็จริงแต่เรามีตัวลบ
อืม
หลายๆโครงการที่เราออกไปเนี่ยจะเป็น MLR ที่ลบ
ฮะ
จาก MLR ลงมา 2% บ้างนะครับ 2.5% บ้าง นะครับเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็เราเข้าใจสถานการณ์ว่าตอนนี้
อืม
SME หลายๆท่านในภาวะเศรษฐกิจที่ ดูเหมือนดี
ครับ
ขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้ดีมาก
อืม
นะฮะเรามองว่าท่านอยากจะได้เก็บสภาพคล่องเอาไว้ในมือให้มากที่สุดประคับประคอง
อืม
ตัวสินเชื่อโปรแกรมที่เราออกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวโปรแกรมสินเชื่อที่เรียกว่ายาวเป็นพิเศษ เช่น
อืม
ผ่อนกันยาวๆ10 ปี
ฮะ
15 ปีอย่างเงี้ยครับเพื่อให้ท่าน
อ่า
SME เนี่ยเก็บสภาพคล่องเอาไว้
ได้หายใจบ้างนะเพราะช่วงนี้หลายๆอย่างน้ำมันก็ยังสูงอยู่
อันนั้น ครับ ครับ
ค่าไฟก็ยังมี
ครับ
ยังแพงอยู่อะไรแบบนี้นะฮะเรื่องของภาวะต่างประเทศที่บางทีมันก็ยากที่จะคาดเดาเหมือนกัน
ครับ ครับ
ยืดเยื้ออย่างรัสเซียยูเครนจนขณะนี้ยังไม่จบเลยด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะ
ครับ
วิธีการต่อยอดหรือว่า SME เนี่ยมาตรการเนี่ยว่า ยืดระยะให้ถูกไหมเมื่อสักครู่นี้ได้มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมตรงนี้
ครับ นอกจากยืดระยะให้แล้วเนี่ยนะครับบางโครงการนี้เราก็ให้สินเชื่อในเรื่องของการปลอดชำระคืนเงินต้นให้ด้วยนะครับ
อืม
ผมเรียนเพิ่มเติมอีกข้อนึงนะครับอันนี้คือเราพูดกลุ่มที่เราเรียกว่าแข็งแรงแล้วก็โตไปได้
ครับ
อยากจะฝากผู้ประกอบการอย่างนี้ครับว่าบางท่านที่เดินธุรกิจไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ smooth อย่างที่เราคิด
อืม
นะครับสถาบันการเงินหรือคนที่ให้กู้ยืมท่านเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีจิตเจตนาที่จะไปเรียกว่าอะไร ยึดโยงอะไรธุรกิจท่านกลับมาทำเพราะเราก็ทำไม่เป็น
ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อท่านเกิดปัญหาเรื่องการเงินหรือสภาพคล่องเนี่ยอันดับแรกเลยกลับมาคุยกับเรา นะฮะท่านกลับมาคุยกับแบงก์ปุ๊บแบงก์เนี่ยจะมีความเข้าใจแล้วว่าอ๋อวันนี้เงินท่านมีเหลือมากเหลือน้อยเนาะ
อืม ครับ
ท่านก็มาเขาเรียกว่าเจรจาการผ่อนชำระเงิน นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการคนที่ไปไม่ไหวจริงก็ผ่อนชำระจากเดิมค่างวด100 บาทสมมุตินะฮะอาจจะลดลงเหลือ80
ครับ
บาท70 บาท
อืม
เราก็ปรับปรุงเขาเรียกว่าปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับยืดระยะเวลาขยายหนี้ออกไป
ฮะ ก็คือว่าไม่ใช่ไปไม่ไหวแล้วหนีไปไม่ไหวเดินเข้ามาหา
เข้ามาหามาคุยกัน
แบงก์อีกครั้งหนึ่งแล้วมาคุยทีว่า มีกำลังเท่าไหร่
ครับ
แล้วต้องมีแผนด้วยไหมว่าเอ๊ะต่อไปอยากจะทำอย่างนี้เพิ่มเติมอันนี้แบงก์สนับสนุนต่อไหมฮะหรือว่ายังไงต้องใช้หนี้ให้หมดก่อนหรือว่าแนวคิดของแบงก์คือยังไง
เวลาที่เราคุยในเรื่องของการเจรจาคุยกับลูกค้าในการปรับลดค่างวดเนี่ยเราจะถามเลยครับว่าพี่ไปแบบนี้สักกี่ปี
ครับ
ลูกค้าจะบอกเราเลยครับหลายๆรายนะฮะเราว่า
ฮะ
ขอสักปีหนึ่ง2 ปีอ่ะ2 ปีแล้วเนี่ยพี่มีความจำเป็นต้องเติมวงเงินเพิ่มไหมถ้าเติมวงเงินแบงก์ชาติเนี่ยเขาเตรียมวงเงินไว้ให้เราส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะเติมวงเงินบางส่วนเนี่ยลงไปช่วยดูแลลูกค้าได้
อืม ครับ
แล้วพอพ้นจาก2 ปีพี่อยากจะขยายธุรกิจไหมบอกอยากขยายอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแผนกันตรงนั้น สามารถเติมได้ต่อนะครับไม่ใช่ว่า
อืม
คนที่เคยมีปัญหาแล้วแบงก์จะไม่ได้สามารถแบงก์จะไม่ support ท่าน
ครับ
นะครับเมื่อสถานะทุกอย่างกลับเข้ามาสู่ปกติ
อืม
นะครับกลับเข้ามาปกติหรือเกือบปกติแล้วเนี่ยให้ท่านกลับมาคุยรีวิวทบทวนแล้วก็จะได้เติมสินเชื่อกันต่อไปได้ครับ
ครับหมายความว่าคืออันนี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องหนี้สิน เดินกลับมาหาเจ้าหนี้นะครับไม่ได้หนีเจ้าหนี้นะแล้วเจ้าหนี้พร้อมที่จะหาแนวทางร่วมกันระหว่างกันในการที่จะทำยังไงให้หนึ่งการชำระหนี้ยังคงเป็นไปต่อได้แล้วท่านเองก็สามารถเดินต่อไปได้ในธุรกิจที่ท่านอยากจะดำเนินแต่ว่ามันก็ต้องมีแผนที่ชัดเจน
ครับ ครับ ครับ
มันต้องมีสิ่งอะไรที่จะประกันว่ามันสามารถไปได้ถูกไหมฮะอันนี้จะเป็นการวางแผนร่วมกันละ
ครับ วางแผนร่วมกันคุยกันให้ชัดเจนเลยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องบางทีเป็นเรื่องที่ระยะยาว
ครับ อ่าฮะ ครับ
นะครับอาจจะเป็นเรื่องสัก2 ปี3 ปีอย่างเงี้ยนะครับแต่ท่านต้องบอกเขาตั้งแต่วันนี้ว่าเราอ่ะมีจิตเจตนาหรือเรามีเป้าประสงค์อย่างไรนะครับ
แล้วคนทำธุรกิจออนไลน์ล่ะฮะพวกแม่ค้าออนไลน์ไลฟ์สดอะไรต่างๆ SME ตรงนี้ให้การสนับสนุนยังไงบ้าง
โอ้ลูกค้าเราก็หลายรายครับ
ครับ
ครับที่มาเป็นแม่ค้าออนไลน์วันนี้แม่ค้าออนไลน์บางคนขายเป็นร้อยล้านก็มีครับจากเริ่มบุคคลธรรมดานะฮะขายเสื้อผ้าอุ้ยถ้ามีเคสพวกนี้เล่าแล้วก็สนุกอีก
ฮะ ฮะ อ่าฮะ
ขายเสื้อผ้าจากยอดขายวันละไม่กี่แสนเดี๋ยวนี้ขายเป็นวันละ
อืม
หลายหลายล้านนะฮะหลาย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 เกือบแต่เดือนนึงเนี่ยเป็นหลายล้านนะครับ
อืม
แล้วก็พอขายปุ๊บจากบุคคลธรรมดาก็กลายเป็นนิติบุคคล นะและคนพวกนี้เวลาเขา
อืม
sourcing ของนะฮะอาจจะเริ่มต้นจากขายเสื้อผ้า
ครับ
พอวันดีคืนดีปุ๊บแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เสื้อผ้าแล้ว
อืม
เขาคือคนพวกนี้อยู่กับออนไลน์อยู่แล้ว
ฮะ
พออยู่ออนไลน์อยู่แล้วเนี่ย ข้อมูลข่าวสารพฤติกรรมผู้บริโภคมันจะวิ่งเข้ามาหาเขาตลอดเขาก็จะรู้แล้วว่าเทรนด์ผู้บริโภคไงเขาก็จะปรับเปลี่ยนของเขาไปเรื่อยการไลฟ์สดการอะไรพวกนี้มี
อืม ครับ
skill ดี
ฮะฮะเรียกว่าทุกกิจการถ้าอยากจะเริ่มในการลองเป็นเจ้าของกิจการก็สามารถลองปรึกษา
ครับ
SME D-Bank ได้ท้ายสุดแล้วฮะท่านรองครับอยากจะบอกอะไรกับคนที่สักคนที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการอยากจะเริ่มต้นหรือว่ากิจการเรามีอยู่แล้วแหละแต่ทำยังไงให้จะขยายต่อไปให้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับคุณวิรศักดิ์ครับก็ในสภาวะธุรกิจที่เราเห็นกันอยู่อย่างนี้นะครับท่านใดที่มีความประสงค์ที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างธุรกิจเป็นของตนเองตั้งแต่เริ่มต้น SME Development Bank เนี่ยซึ่งเป็นธนาคารเพื่อการพัฒนาและก็เรื่องในเรื่องของการให้สินเชื่อด้วยท่านสามารถติดต่อเข้ามาเรามี งานที่เป็นงานให้คำปรึกษาแนะนำเรามีงานที่เป็นเรื่องของงานอบรมให้ความรู้กับท่านท่านเข้ามาร่วมกับเราไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับในหลายๆโปรเจกต์นะครับแล้วพอท่านเริ่มต้นกับเราเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเรามี Data ท่านและเรามีข้อมูลท่านและนะครับท่านประสงค์อยากจะขยับ step ถัดไปว่าขอสินเชื่อเราก็มีสินเชื่อพร้อมให้บริการ
ฮะ
นะครับแล้วไม่ใช่ดูแลท่านแค่ช่วงแรกนะครับอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่จุดเริ่มต้นพอเริ่มไปปุ๊บเราจะมีประวัติท่านเราก็จะดูแลท่านกันไปตลอดไปครับ
ครับ ฮะช่องทางการติดต่อก็ไม่ได้ยากเลยนะครับที่จะเสาะหาในเรื่องของการที่จะต่อ SME D Bank นะครับวันนี้ขอขอบคุณครับท่านรองกรรมการผู้จัดการ SME D Bank คุณชาตรีเวชสรณสุธีครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณวิศักดิ์ครับ
คุณผู้ชมครับหมดเวลาสำหรับเคลียร์คัดชัดเจนในบ่ายนี้แล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมวีรศักดิ์ขอบเขตพร้อมแขกรับเชิญและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ